สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชฟปรุงบอลนะครับ EP นี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารมาบอกกล่าวกันอย่างเช่นเคยมีเรื่องราว สื่อจีนบอกเหลือจะเชื่ออัดฉีดกุลวุฒิทะลุ 11 ล้านสื่อเดนมาร์กขยี้ตาแชมป์เหรียญทองโอลิมปิกได้แค่เท่านี้กีฬาไทยผงาดโลกทีมปิงปองสาวเฉือนเจ้าภาพสุดมัน 3-2 สร้างประวัติศาสตร์เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้าย EP นี้ยังคงอยู่ในเรื่องราวของโอลิมปิกท่านผู้ชมครับหลังจากที่ได้เฮกันทั้งประเทศเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากับเหรียญแรกนะครับของไทยจากชนิดกีฬาแบดมินตันครับน้องวิวกุลวุฒิก็ไม่ได้ทำให้ผิดหวังแล้วฮะคว้าเหรียญเงินสร้างประวัติศาสตร์ให้กับทีมทัพนักแบดมินตันไทยท่านผู้ชมครับทำเอาทั่วโลกพูดถึงนะครับกับผลงานในค่ำคืนที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าวิกเตอร์นี่แข็งแกร่งจริงแต่กุลวุฒิเองนะครับท่านผู้ชมแย่งซีนเอาซะงั้นนะฮะในเรื่องของเงินอัดฉีดท่านผู้ชมครับสื่อจีนนี่ถึงขั้นกับอึ้งกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหประเทศไทยอัดฉีดให้กับกุลวุฒิเนี่ยตอนนี้เกิน 11 ล้านไปแล้วเรื่องนี้เองนะครับถูกเปิดเผยจากคุณหญิงปัทมาท่านผู้ชมครับบอกว่ากุลวุฒิเนี่ยจะได้รับเงินรางวัลจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือ NSDF เนี่ยนะฮะสูงถึง 7.2 ล้านบาทนะครับหากเลือกแบบผ่อนจ่ายนะฮะมันก็จะมี2กรณีก็คือรับสดเลยเป็นก้อนเลยทีเดียวกับการผ่อนจ่ายนะครับซึ่งผ่อนจ่ายนี่จะได้มากกว่าแต่จะโดนจ่ายเป็นงวดนะครับอีกทั้งนักกีฬาเหรียญโอลิมปิกยังจะได้รับเงินเดือนจากคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยอีก 20 ปีท่านผู้ชมครับเดือนละ 10,000 บาทนะฮะ 20 ปีนี่ตกอยู่ที่ 2 ล้าน 4 ท่านผู้ชมและได้รับอีก 1.5 ล้านบาทจากเงินส่วนตัวของคุณหญิงปัทมาเองตอนนี้วิวกุลวุฒิรับไปแล้ว 11 ล้านท่านผู้ชมครับเรื่องนี้สื่อจีนถึงขั้นขยี้ตาแล้วครับบอกโอ้โหประเทศไทยให้เกียรตินักกีฬาเอามากๆซึ่งถ้าหันไปดูทางฝั่งของเจ้าของ2เหรียญทองกับอีก1เหรียญทองแดงอย่างวิกเตอร์อาเซลเซนประเทศเดนมาร์กไม่ได้ติดโผ 15 อันดับแรกนะครับของประเทศทางฝั่งของยุโรปนะคือใน 15 อันดับแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นทางฝั่งของโปแลนด์แล้วก็เยอรมันเนี่ยได้น้อยที่สุดแล้วนะครับคืออยู่ที่ 22,000 เหรียญแต่เพียงเท่านั้นถ้าตีเป็นเงินไทยก็อยู่ราวๆ 780,000 บาทท่านผู้ชมครับนี่คือเหรียญทองนะขวาเหรียญทองได้ 780,000 บาทนะฮะทางฝั่งของยุโรปเองเนี่ยทางฝั่งของยุโรปจะเน้นไปในเรื่องของสวัสดิการซะมากกว่านะครับไม่ค่อยนิยมแจกเงินสดกันมีเพียงแค่ประเทศสเปนเพียงเท่านั้นนะครับที่อัดฉีดให้กับนักกีฬาเนี่ยเยอะที่สุดนะครับในทางฝั่งของยุโรปเนี่ยนะครับ 102,000 เหรียญนะครับตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่3 ล้าน 6ท่านผู้ชมครับสำหรับเหรียญทองนี่คือเยอะที่สุดแล้วนะครับสำหรับเงินอัดฉีดเหรียญทองซึ่งทำให้เรื่องนี้นะฮะวิวกินขาดท่านผู้ชมครับในเรื่องของเงินรางวัลที่คาดว่าจะได้รับนะฮะท่านผู้ชมหลายคนแซวบอกว่าวิกเตอร์ถ้านายเก่งจริงนี่นายต้องได้เหรียญเงินด้วยนะฮะ <laughs> ยังไม่ครบนะครับได้ทองแดงเหลือเหรียญเงินแล้วฮะซึ่งวิกเตอร์ก็น่ารักนะครับเขาเป็นคนที่ mindset ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับวิกเตอร์เองได้ออกมาพูดถึงน้องวิวหลังเกมนะครับแล้วก็ชื่นชมน้องวิวเป็นอย่างมากนะครับซึ่งเขาพูดถึงน้องวิวบอกว่าวิวกุลวุฒิเขาประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยมันเป็นเรื่องที่อัศจรรย์มากเขาเป็นคู่แข่งที่สมควรมากๆในวันนี้และเขาจะเป็นแชมเปี้ยนอย่างแน่นอนในอนาคตนะครับโอ้โหนี่เป็นคำอวยพรจากแชมป์นะครับ2เหรียญทองกับอีก1เหรียญทองแดงนะฮะท่านผู้ชมครับกับ3ทีแล้วยกขึ้นหิ้งเลยฮะนี่คืออาจารย์อีกหนึ่งคนนะครับที่ผมเชื่อว่าวิวจะเรียนรู้จากเขาเนี่ยได้เยอะเลยท่านผู้ชมครับสำหรับวิกเตอร์เองนะครับการได้เหรียญเงินโอลิมปิกของน้องวิวในครั้งนี้ท่านผู้ชมทำให้คะแนนสะสมและ ranking ของเขาเนี่ยพุ่งขึ้นมาอยู่อันดับที่4ของโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับวิวกลวุฒิฮะนี่คือความภาคภูมิใจของคนไทยท่านผู้ชมครับน้องวิวทำได้แล้วนะฮะท่านผู้ชมในชนิดกีฬาแบดมินตันนะครับไปดูอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกเช่นกันนะครับสำหรับทีมปิงปองไทยท่านผู้ชมครับทีมอันดับที่13ของโลกนะฮะพลังการสยบเจ้าภาพครับฝรั่งเศสเมื่อคืนนี้ทีมเบอร์8ของโลกท่านผู้ชมทำเอาเจ้าภาพเข่าทรุดถึงขั้นร้องไห้กันเลยทีเดียวนะครับ โอ้สุดมันจริงๆเลยนะครับ3-2 คู่สร้างประวัติศาสตร์เลยครับในการเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศไปอีกหนึ่งประเภทนะครับสำหรับประเภทหญิงนะฮะทำได้แล้วฮะท่านผู้ชมครับโดยเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายจะไปดวลกับรองแชมป์เก่าจากญี่ปุ่นท่านผู้ชมครับเบอร์2ของโลกในวันที่6สิงหานะฮะในเวลา2ทุ่มก็คือวันนี้แหละนะครับท่านผู้ชมสร้างประวัติศาสตร์อีกแล้วสำหรับทีมนักกีฬาไทยของเรานะครับที่ไปเข้าร่วมทำการแข่งขันในครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นครั้งแรกด้วยสำหรับการลงดวลกันกับทางเจ้าภาพนะครับเบอร์8ของโลกครับสำหรับการแข่งขันประเภททีมนะครับแข่งขันระบบ3ใน5คู่ใช้คำนี้นะฮะทีมใดเอาชนะ3คู่ได้ก่อนจะเป็นฝ่ายเอาชนะแมตช์นั้นทันทีเข้าใจใช่ไหมฮะท่านผู้ชมครับโดยแมตช์แรกครับทีมหญิงไทยครับส่งน้องหญิงสุธาสินีฮะจับคู่กันกับอรวรรณดีกรีคู่นี้นะฮะเบอร์8ของโลกครับลงดวลกันกับชาร์ลอตครับที่จับคู่กันมากับปริติก้านะครับสาวไทยของเราก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับเก็บชัยชนะไปได้นะครับ3-1 เกม 14-12 11-6 6-11 และ 12-10 นะครับขึ้นนำไปก่อนคู่แรกนะครับ 1-0 มาในแมตช์ที่2นะครับประเภทเดี่ยวนะไทยของเรานี่ส่งน้องบัวจินนิพานะครับเบอร์110ของโลกครับไปดวลกันกับยวนเจียนหนานฮะมือ19ของโลกเฮ้ยมือ110ของโลกนะครับดวลกับเบอร์19ของโลกแพ้ไป0-3 เกมท่านผู้ชมครับ7-11 4-11 และ8-11 ค่อนข้างขาดนะฮะสกอร์กลับมาเท่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็น1-1 ดวลกันต่อครับในแมตช์ที่3นะครับประเภทเดี่ยวนะน้องทิพย์ครับอรวรรณนะมือ3ของโลกครับระเบิดฟอร์มเก่งครับปราบปริติก้านะครับเบอร์18ของโลกครับโอ้โหนี่มันต้องอย่างนี้ นะฮะล้มเจ้าถิ่นลงได้อย่างสวยงามครับชนะไป3-0ครับ12-10 11-8 และ12-10ครับทำให้ไทยขึ้นนำมาเป็นอีกครั้งครับ2-1 คู่นะครับมาดวลกันในแมตช์ที่4แล้วครับไทยส่งน้องหญิงฮะสุธาสินีครับมือ53ของโลกครับดวลกันกับชาลอตมือ77ของโลกแมตช์นี้นักตบเจ้าภาพครับฮึดสู้นะทำให้สุดท้ายเนี่ยสุธาสินีแพ้ไป0-3ครับกลับกลายมาเท่ากันแล้วท่านผู้ชมครับเกมนี้นี่แพ้ไป0-3 เกมเลยครับ4-11 8-11 และ12-14 สกอร์รวมกันแล้วตอนนี้นะฮะเสมอกันอยู่ที่2-2 คู่ท่านผู้ชมครับมาตัดสินในคู่สุดท้ายแล้วครับไทยของเราส่งน้องบัวจินนิพาฮะเบอร์110ของโลกครับลงดวลกันกับชาลอตเบอร์77ของโลกอย่างดุเดือดคู่นี้นะฮะถึงแม้ว่าอันดับแรงกิ้งจะต่ำกว่าแต่สู้กันได้อย่างสนุกนะครับเป็นทางฝั่งของน้องบัวครับโอ้โหแม่เสยไม่ยั้งนะฮะปั่นไม่หยุดท่านผู้ชมครับแม่ชนะไปนะฮะท่านผู้ชมครับ3-2 เกม 11-8 10-12 11-8 5-11 13-11 ทำให้ไทยชนะฮะในประเภทคู่ไป3-2 คู่ครับผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศครับไปดวลกันกับญี่ปุ่นฮะ เดี๋ยวไปดูสาวๆนะครับออกมาสัมภาษณ์หลังเกมกันหน่อยไปดูกันครับ
ก็ขอขอบคุณกองเชียร์นะคะ ทางบ้านค่ะ แล้วก็ วงการปิงปองไทยค่ะ ที่ช่วยเชียร์พวกเราในวันนี้ค่ะ ก็วันนี้ก็ ตื่นเต้นมากค่ะ แต่ทุกคนก็ ร่วมด้วยช่วยกันจนประสบความสำเร็จค่ะ
ทางการไปเป้า
ทางการ
วันนี้นะคะเราก็เจอเจ้าว่าฝรั่งเศสค่ะ แน่นอนอยู่แล้วว่ากองเชียร์แบบเสียงดังมาก แต่ว่าพวกเราก็พยายามแบบว่า ค่อยๆเล่นเพียแต้มแล้วก็ช่วยๆกันว่าเราจะควรจะตีไปจุดไหนที่แบบได้เปรียบกว่ากันค่ะ วันนี้เราก็ทำได้ค่ะ
ค่ะ
ก็ดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณ แฟนๆกีฬานะคะ แล้วก็วงการปิงปองที่แบบว่านั่งลุ้นตลอดการแข่งขันก็ขอโทษนะคะที่ทำให้หัวใจจะวาย
ก็ขอบคุณทุกๆคนค่ะ ชาวไทยทุกๆคน แล้วก็แฟนฟอง แฟนๆกีฬาทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามเชียร์พวกเราแล้วก็ส่งกำลังใจให้พวกเราค่ะ แล้วก็วันนี้พวกเราก็สู้กันอย่างสนุกค่ะ แล้วก็ช่วยกันเต็มที่ วันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆค่ะ
โอ้โหไม่ธรรมดาสำหรับนะฮะทัพนักกีฬาปิงปองไทยของเรานะครับ ไปให้สุดท่านผู้ชมครับอาจจะเป็นหนึ่งชนิดกีฬานะครับประเภทที่เราเองเนี่ยนะครับ มีลุ้นเข้ามาเรื่อยๆในเรื่องของการเข้ารอบนะครับถึงแม้ว่าเหรียญรางวัลในประเภทปิงปองเนี่ยยังจะไม่มีนะฮะแต่การเข้ารอบบ่อยๆนี่ก็เป็นสัญญาณเตือนแล้วนะครับให้กับคู่แข่ง ว่าจงระวังไทยเอาไว้ให้ดีๆตอนนี้พังงาดมาในหลายๆชนิดกีฬาแล้วท่านผู้ชมครับ EP นี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารมาบอกกล่าวกันเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาไทยของเราด้วยนะครับที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ผมด้วยนะครับมันจะได้แจ้งเตือนทุกท่านเวลาที่ผมอัพคลิปของผมลงไปนะครับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ